หืม หืม เอาเป็นไงล่ะ เธอจ้องมานานแล้วนี่นะ เรียบร้อยครับผม ดูดฮุบพับ ในตัวครับนั่นนะ อือหือ เรียบร้อยครับ หมายที่คนอื่นว่าขี้เคี้ยวนะ น้องบอกให้ผมมาลองมาดู ก็โอเคอะ ฝากผลงานนะครับ นี่เลยครับรุ่น ผ่าท้องครับเล็กนิดเดียวครับเหยื่อ
Okay.
เหยื่อตัวเล็กๆนะครับ กับหมายนี่นะครับ ค่อยๆเคาะนะค่อยๆลาก มีแต้มครับ ตื้นหน่อย นะประมาณ ก็หลายไม้อยู่แหละประมาณหกเจ็ดไม้ สับเข้าไปทะลุปากครับผมเบ็ดคมดีครับตรงนี้ใช้มาโห นานมากแล้ว จะเป็นสาม สามเดือนสี่เดือนแล้วนะปลาไม่รู้กี่แต้มแล้วเบ็ดก็ยังคมเหมือนเดิมนะครับ ฝากไปด้วยครับ กบยางน้าอ๊อฟไทยแลนด์ครับรุ่น